สามสิบ ลบ สิบสาม ทำการลบหลักหน่วย ศูนย์ ลบ สาม ศูนย์ ลบ สาม ไม่ได้ เพราะว่าศูนย์น้อยกว่าสาม มีอยู่ศูนย์ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบ สาม ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ สอง ทำการลบหลักหน่วย สิบ ลบ สาม สาม แล้วนับให้ถึงสิบ ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว สาม แล้วต่อไป สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ด ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบ สอง ลบด้วยหนึ่ง มีอยู่สอง เอาออกไปหนึ่งเหลือ หนึ่ง ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบ ก็จะได้ว่า สามสิบ ลบ สิบสาม เท่ากับ สิบเจ็ด เราจะดูในแนวตั้ง ข้อสอง แนวตั้ง ข้อสอง เริ่มที่หมายเลขสอง เราจะเติม สิบเจ็ด เติมช่องละหนึ่งตัวคือเติมหนึ่ง กับเติมเจ็ด ก็คือเติม สิบเจ็ด ตามคำตอบที่เราหาได้